J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ ที่เรียนอยู่ทางบ้านนะคะสำหรับชั้นป สี่ นะคะสำหรับคาบนี้ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ เรายืนอยู่กันอยู่ที่การเกิดปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมนะคะ ซึ่งคาบที่แล้วเราได้ดูวิดีโอไปนะคะ สรุปนะคะดวงจันทร์เนี่ยเป็นวัตถุทึบแสงนะคะ ที่ไม่มีแสงในตัวเอง เราเนี่ยมองเห็นดวงจันทร์ได้นะคะ เนื่องจากดวงอาทิตย์ตกกระทบไปที่ดวงจันทร์แล้วสะท้อนเข้าสู่ตาเราค่ะ ในทุกๆตำแหน่งนะคะ ที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก ดวงจันทร์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ประมาณครึ่งดวงเสมอ ดังรูปนะคะในวงกลมวงในอ่าเรามาดูวงกลมวงในนะคะ เราจะเห็นว่าดวงจันทร์นะคะกับดวงอ่ากับโลกเนี่ยจะอยู่เคียงคู่กันตลอดนะคะ ดูจากรูปนะคะบนจอก่อนนะ อ่าคนบนโลกเนี่ยจะมองเห็นส่วนที่ได้รับแสงของดวงจันทร์แตกต่างกันออกไปในแต่ละวัน เพราะดวงจันทร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ทุกวัน ขณะโคจรรอบโลกนะคะ โดยเราเนี่ยมองเห็นเฉพาะส่วนที่ดวงจันทร์ได้รับแสงหันเข้าทางโลกเท่านั้นนะคะ ดวงจันทร์จึงมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเหมือนในรูปวงนอกอ่ะดูจากรูปนะคะ ช่วงที่เวลานะคะที่มองเห็นดวงจันทร์มีส่วนสว่างเพิ่มขึ้น จนสว่างเต็มดวงเราจะเรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมนะคะ ส่วนช่วงเวลาที่มองเห็นดวงจันทร์ลดลงนะคะ เราจะเรียกว่าข้างแรมนั่นเองอ่ะสำหรับข้างขึ้นข้างแรมเราไม่รู้หรอกว่าลดหรือเพิ่มเมื่อไหร่นะคะ ในลักษณะข้างขึ้นเราเริ่มต้นจากขึ้นแปดค่ำเห็นไหมคะ ขึ้นขึ้นเนี่ยจะมืดสาย อ่ามืดสายนะคะนักเรียน ขึ้นมืดสาย หากตรงข้ามนะคะ ขึ้นแปดค่ำดวงจันทร์เนี่ยจะสว่างแค่ครึ่งดวงนะคะ จะตรงข้ามกับแรมแปดค่ำแรมเนี่ยจะมืดขวา แต่นะคะพอจันทร์ดับเนี่ยเขาจะเรียกว่าสิบห้านะคะแรมสิบห้าค่ำอ่าคืนเดือนดับก็คือโดนแสงพระอาทิตย์เต็มดวงก็ไม่สามารถมองเห็นแสงจันทร์ได้เลยนะคะเราจะเรียกว่าแรมสิบห้าค่ำแต่เมื่อไหร่นะคะจันทร์เพ็ญนะคะจันทร์เพ็ญเราจะเรียกว่าขึ้นสิบห้าค่ำค่ะ แน่นอนนะคะในการจำเนี่ยหลักการง่ายๆขึ้นมืดซ้ายแรมมืดขวาหากดวงจันทร์นะคะสว่างเราเห็นเนี่ยว่าดวงจันทร์สว่างในฝั่งด้านขวาหันมาทางด้านขวาแสดงว่ามืดซ้ายวันนั้นเนี่ยก็คือข้างขึ้นนั่นเองค่ะ อ่ะมาดูต่อนะคะมาดูต่อ มาดูต่อในแบบฝึกหัดของเราในหน้าแปดสิบสองค่ะให้นักเรียนนะคะในแต่ละวันเนี่ยมองเห็นดวงจันทร์ที่มีรูปร่างเป็นอย่างไรกิจกรรมนี้นะคะสร้างแบบจำลองอธิบายและพยากรณ์นะคะ และพยากรณ์ปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของแต่ละวันอ่านักเรียนก็สามารถที่จะวาดรูปลงไปได้เลยนะคะ ขึ้นสิบห้าค่ำนะคะอันนี้หากนักเรียนวาดรูปนักเรียนก็สามารถที่จะวาดวงกลมนะคะเต็มดวงเวียวาดด้วยสีเหลืองดีกว่าจะได้ชัดเจน อ่าวงกลมเต็มดวงนักเรียนก็สามารถที่จะระบายสีลงไปนะคะเพราะว่าดวงจันทร์เต็มดวงเห็นไหมคะขึ้นสิบห้าค่ำหมายถึง วันขึ้นสิบห้าค่ำดวงจันทร์จะเต็มดวงอ่ะแรมห้าค่ำค่ะนักเรียนแรมห้าค่ำนักเรียนจะทำยังไงนักเรียนก็วาดวงกลมไปก่อน แรมห้าค่ำขึ้นมืดซ้ายแรมมืดขวาอ่ะมืดทางขวามือแล้วก็ ระบายสีดำทางขวามือค่ะนักเรียน อ่าส่วนทางซ้ายมือเราก็เป็นสีเหลือง นักเรียนค่อยๆทำไปนะคะทำไปพร้อมๆกับครูเบียร์ได้เลยลูกเราต้องมีสีดำกับสีเหลืองในมือนะคะ อ่ะ แรมสิบค่ำนะคะดวงจันทร์ก็จะค่อยๆนะคะมืดมานักเรียนก็สามารถที่จะวาดเอ๊ะแรมสิบห้าค่ำอ่ะไม่มีดวงจันทร์นักเรียนก็ไม่ต้องวาดลงไปนะคะ อ่านักเรียนก็วาดไปแต่วันกลับมาวันขึ้นสิบห้าค่ำเมื่อไหร่ดวงจันทร์ก็ต้องทำไมคะเต็มดวงเหมือนเดิมอ่ะให้นักเรียนวาดลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยค่ะ วาดไปพร้อมกับครูเบียร์ได้เลย ครูเบียร์ใส่สี เหลือง อ่า สีเหลืองก็คือส่วนที่เราเนี่ยสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้นะคะแต่ส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยก็คือดวงจันทร์เนี่ยมืดนะคะ อ่ะสิบห้าค่ำเนี่ยก็ อ่าสิบห้าค่ำยังไงก็ดวงจันทร์เต็มดวงนักเรียนก็ระบายสีเหลืองลงไป อ่าหากนักเรียนไม่ทันนะคะในหน้าไหนเนี่ยนักเรียนสามารถแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะคะอ่ะมาดูต่อนะคะมาดูต่อในหน้าถัดมา ในหน้าถัดมาค่ะนักเรียนในหน้าที่แปดสิบสามค่ะในหน้าที่แปดสิบสามการออกแบบนะคะแบบจำลองปรากฏการณ์เปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์เป็นอย่างไรนะคะ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์ตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูเบียร์ลบออกก่อน ให้นักเรียนนะคะวาดรูปตามรูปนี้เลยการเกิดข้างขึ้นข้างแรมนะคะลงไป อ่าเราเอาจะเอารูปนี้นะคะไปใส่ เดี๋ยวลบออก เราจะเอารูปนี้นะคะไปใส่อ่ะให้นักเรียนวาดลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยค่ะลงมือทำกันได้เลยค่ะ นักเรียนสามารถแคปหน้าจอไว้ก่อนได้นะคะแล้วก็สามารถเอาไปวาดนะคะในแบบฝึกหัดของตนเองได้เลยนะคะ สามารถวาดในแบบฝึกหัดของตัวเองได้เลยนะคะ โอเค นะคะหน้าจานเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเปรียบเทียบปรากฏการณ์เปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์จากแบบจำลองที่สร้างขึ้นกับวิถีทัศน์นะคะและมีแนวการปรับปรุงหรือไม่อ่ะสิ่งที่เหมือนกันนะคะสิ่งที่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวครูเบียร์ลบตรงนี้ออกก่อนเดี๋ยวเขียนไปพร้อมๆกับครูเบียร์เลย สิ่งที่เหมือนกันนะคะสิ่งที่แตกต่างกันแล้วก็สามารถปรับปรุงนะคะแบบจำลองนะคะโดยได้โดยอย่างไร อ่ะสิ่งที่เหมือนกันนะคะก็คือการขึ้นตกของดวงจันทร์ การขึ้นตกนะคะ ของดวงจันทร์ ในแต่ละวัน มีรูปร่างที่เหมือนกัน การขึ้นตกนะคะของดวงจันทร์ในแต่ละวันเนี่ยมีรูปร่างเหมือนกันนักเรียนสามารถเขียนไปพร้อมกับครูเบียร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูเบียร์ แก้ไข สิ่งที่แตกต่างกันนะคะสิ่งที่แตกต่างกันก็คือขนาดนะคะของดวงจันทร์ของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะสิ่งที่แตกต่างกัน อ่ะสิ่งที่แตกต่างกันนะคะอ่ะนักเรียนเขียนไปพร้อมกับคุณครูเลย อ่ะสิ่งที่แตกต่างกันนะคะก็จะเป็นขนาดของดวงจันทร์ ขนาดของดวงจันทร์นะคะในแต่ละวัน ซึ่งในแบบจำลองเนี่ยเราอาจจะทำลักษณะนะคะที่เล็กกว่าอยู่แล้วนะคะแต่ถ้า ขนาดนะคะที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะลักษณะของจริงเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นการปรับปรุงนะคะแบบจำลองเราเนี่ย สามารถปรับปรุงได้อย่างไรนะคะอาจจะปรับปรุงนะคะโดยที่ในการหมุนหรือเงาของดวงจันทร์นะคะในแต่ละวัน อาจปรับปรุงนะคะนักเรียนเขียนไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะปรับปรุงในแต่ละวัน อาจจะปรับปรุงในแต่ละวันให้เงานะคะ ให้เงา ของดวงจันทร์ อยู่ในแบบเอ่ออยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ในตำ อาจปรับปรุงในแต่ละวันนะคะให้เงาของดวงจันทร์เนี่ยให้อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้อง สามข้อนะคะ อ่ะ สิ่งที่เหมือนกันนะคะก็คือการขึ้นและตกของดวงจันทร์เนี่ยในแต่ละวันมีรูปร่างที่เหมือนกันและนะคะสิ่งที่แตกต่างกันก็จะเป็นขนาดของดวงจันทร์ในแต่ละวัน อาจจะปรับปรุงในแต่ละวันนะคะให้เงาของดวงจันทร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและคล้ายของจริงมากที่สุด เรียบร้อยแล้วเรามาตอบคำถามนะคะในหน้าแปดสิบสี่ ในหน้าแปดสิบสี่ค่ะข้อหนึ่งในแต่ละวันนะคะดวงจันทร์มีส่วนมืดและส่วนสว่างเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันนะคะซึ่งในแต่ละวันเนี่ยดวงจันทร์ที่มองเห็นบนท้องฟ้ามีส่วนมืดและส่วนสว่างไม่เท่ากันโดยบางวันเนี่ยดวงจันทร์มีส่วนสว่างทั้งดวงบางวันเนี่ยเอ่อมีส่วนสว่างแค่ค่อนดวงหรือบางวันเนี่ยมีส่วนสว่างครึ่งดวงและบางวันนะคะอาจจะมองเป็นเสี้ยวได้เป็นต้น ข้อสองนะคะส่วนมืดและส่วนสว่างของดวงจันทร์ในแต่ละวันเนี่ยเกี่ยวข้องกับการมองเห็นรูปร่างของดวงจันทร์หรือไม่อย่างไรส่วนมืดและส่วนสว่างของดวงจันทร์นะคะจะเกี่ยวข้องกับรูปร่างของดวงจันทร์ดังนี้ก็คือรูปร่างของดวงจันทร์ที่มองเห็นจากบนโลกสู่พื้นที่ส่วนสว่างของดวงจันทร์นั่นเองค่ะ อ่ะมาดูข้อสามนะคะหากนักเรียนนะคะไม่ทันหรือว่าคุณครูเนี่ยพูดไวจนเกินไปนักเรียนสามารถแคปหน้าจอหรือกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้เลยนะคะ ข้อต่อมานะคะข้อที่สามการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์ เป็นแบบรูปหรือไม่เพราะเหตุใดสามารถเป็นแบบรูปได้นะคะเพราะว่าปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์เนี่ยจะมีลักษณะซ้ำแบบเดิมซึ่งเราเนี่ยใช้เวลาสามสิบวันหรือหนึ่งเดือนเลยในการศึกษานะคะลักษณะของดวงจันทร์โดยในเดือนถัดไปนะคะการเปลี่ยนแปลงนี้มีลักษณะซ้ำเดิมอีกเป็นเช่นนี้อย่างต่อเนื่องเราจะเรียกว่าวัฏเอ่อวัฏวัฏจักรนะคะของการขึ้นตกของดวงจันทร์นั่นเองนักเรียนสามารถเขียนลงไปในแบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้าที่แปดสิบสี่นะคะ และในข้อสี่ และในข้อสี่ค่ะเดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันนะคะถ้าวันนี้เป็นวันที่ดวงจันทร์เนี่ยมืดทั้งดวงอ่ะดวงจันทร์มืดทั้งดวงเป็นวันอะไรเอ่ย อ่าเก่งมากค่ะเป็นวัน วันข้างแรมนะคะต้องเป็นแรมสิบห้าค่ำเพราะว่าจะตรงข้ามกับข้างขึ้นข้างขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยดวงจันทร์จะเต็มดวงแต่ถ้าตรงข้ามนะคะก็จะเป็นแรมสิบห้าค่ำนั่นเองซึ่งถ้าวันนี้เป็นวันที่ดวงจันทร์มืดทั้งดวงรูปร่างของดวงจันทร์ที่มองเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปสิบห้าวันค่ะจะเป็นอย่างไรแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่ารูปร่างของดวงจันทร์ที่มองเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยจะคล้ายวงกลมและสว่างเต็มดวงให้นักเรียนวาดรูปลงไปด้วยนะคะโดยที่ใช้ลักษณะอะไรก็ได้นะคะที่เป็นวงกลมและระบายสีสีเหลืองลงไปนะคะหรือระบายสีส้มก็ได้นะ จากกิจกรรมนี้นะคะเราสามารถค้นพบว่าในเวลาหนึ่งเดือน คนบนโลกค่ะ จะมองเห็นดวงจันทร์ที่มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไป โดยดวงจันทร์ในช่วงข้างขึ้น จะมองเห็นดวงจันทร์ที่มีรูปร่างเป็นเสี้ยวใหญ่ขึ้น เรื่อยๆนะคะ จนคล้ายวงกลมเต็มดวง ส่วนในช่วงข้างแรมจะมองเห็นดวงจันทร์ที่มีส่วนสว่าง ค่อยๆลดลง ทำให้มองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างเป็นเสี้ยว เล็กลงเรื่อยๆนะคะ จนมองไม่เห็นดวงจันทร์เลย ซึ่งปรากฏการณ์นี้มีลักษณะซ้ำๆแบบเดิม จนเป็นแบบดังรูปที่คุณครูเนี่ยให้ดูตั้งแต่แรก แล้วก็ให้ดูวิดีโอตั้งแต่คาบที่แล้วนั่นเองค่ะ อ่ะ มาหน้าสุดท้ายนะคะ สรุปนะคะ ปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงของรูปร่างดวงจันทร์ เป็นปรากฏการณ์ที่คนบนโลกเนี่ยมองเห็นดวงจันทร์ที่มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันในหนึ่งเดือนในแบบรูปนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะคำถามนักเรียนสามารถดูหลักคำว่าเช่นพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ในวันเดียวกันคนที่อยู่ประเทศต่างๆเนี่ยจะเห็นรูปร่างเหมือนหรือแตกต่างกันคะ นักเรียนคิดว่าเหมือนกันไหม แน่นอนค่ะว่าไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนบนโลกเนี่ยก็จะมองเห็นดวงจันทร์นะคะ ไม่เหมือนกัน แต่ว่าก็จะลักษณะเนี่ยจะวนกลับมา ตกเหมือนเดิมด้วยเช่นเดียวกัน ให้นักเรียนดูหลังคำว่าเช่นได้เลยค่ะ สำหรับคาบนี้นะคะครูเบียร์ฝากไว้ถึงในหน้า แปดสิบห้า นะคะ ในหน้า แปดสิบห้า อ่ะ เดี๋ยวเราดูตั้งแต่แรกนะคะ เผื่อนักเรียนเนี่ยเอ่อ แคปไม่ทันนะคะ หรือกดหยุดวิดีโอไม่ทันเราก็จะได้แคปไว้ก่อนนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบสอง ค่ะ อ่า สามารถแคปได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แปดสิบสอง นะคะ แปดสิบสาม อ่ะ ในหน้า แปดสิบสาม ค่ะ แปดสิบสาม รูปภาพนะคะ เราสามารถวาดจากนะคะ แปดสิบสาม รูปภาพเราสามารถวาดจากในหนังสือได้นะคะ อันนี้คือรูปภาพหน้า แปดสิบสาม อันนี้รูปภาพหน้า แปดสิบสาม นะคะ ต่อมาในหน้า แปดสิบสี่ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ข้อ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ ข้อ สี่ และข้อ ห้า ค่ะ เรียบร้อยนะคะ และสุดท้ายในหน้า แปดสิบห้า ข้อ หก และตั้งคำถามค่ะ ดังนั้นสำหรับคาบนี้นะคะ ก็หมดเวลาของครูเบียร์และวิชาวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คาบต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ